ปิดฉากสวยพิศวาสฆาตเกมส์แรงต่อเนื่องเรตติ้งอันดับ1จบลงไปเรียบร้อยสำหรับละครดราม่าเข้มข้นพิศวาสฆาตเกมส์ของช่อง 3 ซึ่งตอนจบก็ยังคงความลุ้นระทึกเอาไว้ได้ทุกหยาดหยดกับการเฉลยปมคาใจของทุกคน เรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับแพท พีทพัชระ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทุกอย่าง และแม้ว่าการเฉลยปมครั้งนี้จะไม่ผิดคาดจากที่หลายๆ คนเดาเอาไว้ตั้งแต่แรก แต่บทก็พาให้คนดูลุ้นตามไปด้วยได้แบบน่าชื่นชม ส่งผลให้ตอนจบของพิศวาสฆาตเกมส์แรงทะลุประหลอดทั้งยอดออนไลน์และตัวเลขเรตติ้ง โดยเฉพาะเรตติ้ง EP สุดท้ายนี้ทำไปได้สูงถึง 4.1 คว้าอันดับ1ไปครองได้อีกวัน เอาชนะอีก 2 เรื่องของ 2 ช่องได้สำเร็จ โดยวิวาห์ฟ้าแลบทำได้ 2.7 และบ่วงวิมาลาทำได้ 3.2 เรียกว่าพิศวาสฆาตเกมส์ลาจอไปด้วยบทละครที่ถ่ายทอดออกมาได้น่าประทับใจ ไม่ขายคู่จิ้น ไม่ขายความรักจนเอียน สาดอารมณ์แบบเต็มเหนียว แสดงความยินดีกับบทสรุปที่เดินทางมาถึงตอนจบ ได้แบบสวยหรูและประทับใจสุดๆจ้า